โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม ก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Rebending Online นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนทำ quest คนรักชาคนนี้นะครับ โอเค นี่ของตะลุงนี่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำยังไง ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนเลย โอเค ก็คุยกันมาเลย นี่คือผมทำไปแล้วนะ คือตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันทำไง แต่ว่าไปดูคลิปฝรั่งมา โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาบอกทุกคนเลย ก็หลังจากรับ quest แล้วให้ท่านผู้ชมตามมาเลยนะครับ ให้คุณหยิบแค่ดอกไม้กับโสมนี่นะครับสองอย่างนี้ หยิบอันแรกอันที่สองเลมอนกับ เอ่อ honey น้ำมะนาวกับเอ้ยไม่ใช่น้ำมะนาว น้ำผึ้ง เออ น้ำผึ้งกับมะนาวไม่ต้องหยิบนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กลับไปคุยกับลุงเลย ลุงคนนี้ quest ก็จะผ่านแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ คลิปมันสั้นไปหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็มีแค่นี้แหละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมครับ